ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลินอาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟังขอบคุณสำหรับการกดไลค์กด Subscribe ติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนและกดแชร์ สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ ตอนที่ยี่สิบเก้ารู้ความจริงตอนเมา เฉินยังเห็นเหลียงอูเยาแบกเหวียนไปแล้วพึมพำทวนคำพูดของเหลียงอูเย่อีกครั้งก็ยังคงไม่เข้าใจ จึงได้แต่ถามเขา ทำไมเขาถึงบอกว่าท่านเอาเปรียบเขา เฝิงเยี่ยไปหยิกแก้มนางแล้วยิ้มพูดว่า ครั้งที่แล้วไม่ใช่ว่าเขาให้เจ้าเรียกเขาว่าพี่ชายหรือหลังจากนี้ให้เขาเรียกเจ้าว่าพี่สะใภ้ อ้อ ก็ไม่รู้ว่าเข้าใจจริงหรือเข้าใจปลอมนางตอบกลับแล้วถามเขาอีกว่า ท่านพูดกับนางท่าทางไม่ดีรังแกคน เขายังนึกไม่ออกในทันที ใคร นางชี้นิ้วไปข้างนอก คนที่ถูกแบกออกไปคนนั้น หากข้าจะรังแกนางก็ไม่ให้นางพักอยู่ในบ้านพวกเราแล้ว แม้แต่นางยังฟังออกว่าคำพูดของเขาที่พูดกับเว่ยหมิ่นไม่เป็นมิตรดูเหมือนว่าความอดทนในตอนแรกจะหมดไปแล้วจริงๆเฉินหยางส่ายหน้าด้วยความดื้อดึง เหลียงอูเย่บอกว่านางเป็นน้องสาวของท่านน้องสาวก็ควรพักอยู่ในบ้าน เฟิงเยี่ยไปถามนาง เช่นนั้นหากนางแย่งสามีกับเจ้าเล่าเจ้าก็ยังจะให้นางพักอยู่ในบ้านพวกเราหรือไม่ ท่านพี่เป็นของข้าไม่มีใครแย่งได้นางร้องให้ไม่มีความสุขต้องให้นาง ในความคิดของนางคิดว่าคนที่ร้องให้เป็นคนอ่อนแอจะต้องถูกคนดูแลวันนี้เว่ยหมิ่นร้องให้ต่อหน้านางในใจนางก็เกิดความรู้สึกสงสารขึ้นมาไม่มีความสุขก็ต้องปลอบแต่เฟิงเยี่ยไปไม่ได้ปลอบนาง นางถ่ายทอดอารมณ์ไม่เก่งแต่นางอยากให้เฟิงเยี่ยไปไปปลอบเว่ยหมิ่นก็เหมือนกับที่ปลอบนางอย่างนั้น เฟิงเยี่ยไปถอนหายใจอย่างจนใจ หากเจ้าเข้าใจจริงๆก็คงไม่ผลักข้าไปให้คนอื่นแล้ว เหลียงอูเย่แบกเว่ยหมิ่นกลับไปที่ห้องเจ้าเด็กนี่เหมือนตอนยังเป็นเด็กเลยนิสัยตอนเมาแย่มากพอเมาแล้วก็จะพูดจาเพ้อเจ้อแถมยังตีคนอีกที่เดินมานี้เหลียงอูเย่ก็ถูกนางตบไปหลายทีแล้ว ท่านหญิงนี้อารมณ์ร้อนตั้งแต่เด็กที่นอนอยู่บนเตียงนี้ในปากล้วนด่าเขาและเฟิงเยี่ยไปคำพูดที่ปกติไม่กล้าพูด คราวนี้กลับโผล่ออกมาไม่หยุดที่ด่าสารเลวยังเบาเลย ท่าทางของเจ้าที่อารมณ์ร้อนไม่ต่างจากการเมื่อก่อนเลยเสียจริงมิน่าจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่ได้แต่งออกเรือน เหลียงอูเย่อุ้มขาของนางถอดรองเท้าให้แล้ววางไว้ในผ้าห่มแล้วนั่งมองนางอีกพักหนึ่ง จากนั้นก็ห่มผ้าให้นางดีๆเพิ่งคิดจะก้าวขาออกไปจู่ๆก็ได้ยินนางพูดว่า อวีเหวินชังเจ้าอย่าแม้จะคิด อวีเหวินชังเป็นชื่อของฮ่องเต้คนปัจจุบันอย่าแม้จะคิดอย่าแม้จะคิดอะไรเว่ยหมิ่นนี่มีเรื่องอะไรกับฮ่องเต้ได้อย่างไร เขายังนึกเหตุผลอะไรไม่ออกก็ได้ยินนางพูดอีกว่า เจ้ากล้าแต่ข้าก็ลองดู พอเชื่อมประโยคก่อนหน้าและประโยคตอนนี้ทั้งอย่าแม้จะคิดทั้งกล้าแต่ข้าก็ลองดูขอแค่เป็นคนปกติก็สามารถเข้าใจความหมายที่แฝงอยู่ทั้งสองคนนี้เจอกันได้อย่างไรคนหนึ่งเป็นถึงฮ่องเต้อีกคนก็เป็นท่านหญิงไม่ได้เจอกันบ่อยนักทำไมถึงเกิดเรื่องเช่นนี้ขึ้นมาได้ เหลียงอูเย่เกิดความสงสัยขึ้นกับเรื่องนี้สะกดความอยากรู้ไม่ได้คำพูดละเมอของเว่ยหมิ่นที่ไม่หนักไม่เบากลับทำเอาเขาสะกิดใจคิดไปคิดมาก็หาเหตุผลไม่ได้จึงออกจากห้องอย่างเงียบๆแล้วไปที่ห้องข้างๆไอเบาๆนอกประตูก็มีสาวใช้รีบวิ่งออกมา คุณชายเหลียงดึกขนาดนี้แล้วท่านมีเรื่องใดหรือ สาวใช้ส่วนตัวของท่านหญิงเว่ยหมิ่นอยู่หรือไม่ไปเรียกออกมาข้ามีอะไรจะถาม สาวใช้คนนั้นวิ่งกลับเข้าไปไม่ทันไรก็เรียกอีกคนออกมาเหลียงอู่เย่ลังเลอยู่นานก็ไม่รู้จะเริ่มพูดอย่างไรดีด้วยความร้อนรนยังกัดลิ้นตัวเองเข้าอีกช่างขายหน้าเสียจริงเขาป้องปากร้องออกมาพอหายดีก็ถามว่า ท่านหญิงพวกเจ้าช่วงหลายปีนี้อยู่ที่แคว้นสบายดีหรือไม่ ตอนที่สามสิบทำร้ายคนหนึ่งยังไม่พออีก ที่แคว้นสาวใช้คนนั้นงงเล็กน้อย ท่านยังไม่รู้หรือเมื่อสองปีก่อนไทเฮาบอกว่าท่านหญิงถึงอายุที่ควรแต่งงานจึงรับท่านหญิงเข้ามาอยู่ในวังบอกว่าจะเลือกให้ท่านหญิงดีๆคนหนึ่งพอฮ่องเต้ได้ยินเข้าก็บอกว่าจะเลือกคนดีๆให้ตัวเลือกที่ผ่านมาก็มีไม่น้อยแต่เรื่องงานแต่งนี้ก็ไม่ได้เกิดขึ้นเสียที ในใจเหลียงอู่เย่กระตุก เช่นนั้นฝ่าบาทมีความคิดอย่างไร คือ สาวใช้มองดูรอบๆแล้วเข้ามาใกล้ๆกดเสียงต่ำพูดว่าที่จริงแล้วพวกเราที่เป็นสาวใช้นั้นอยู่ไม่ห่างจากเจ้านายแต่คนมักจะบอกว่าคนดูอยู่ข้างๆรู้ดีที่สุดตามที่ข้าคิดฮ่องเต้พระองค์นี้คงจะมีใจให้ท่านหญิงแน่ๆที่ท่านหญิงมาเมืองรูนานครั้งนี้ก็เพื่อจะหลบฮ่องเต้ ไทเฮารู้เรื่องหรือไม่ ไทเฮารู้แล้วจะทำอะไรได้ฮ่องเต้ก็แค่ถูกเลี้ยงอยู่ข้างๆไทเฮาไม่ใช่ลูกแท้ๆของไทเฮาเสียหน่อยพอฮ่องเต้ครองบัลลังก์ได้เพื่อจะไม่ให้ถูกสวมชื่ออกตัญญูถือได้ยกย่องไทเฮาแต่ความจริงแล้วไทเฮาเมื่ออยู่ต่อหน้าฮ่องเต้ก็พูดอะไรไม่ได้ เช่นนั้นเรื่องที่มาคุมงานครั้งนี้คือไทเฮาเห็นด้วยฝ่าบาทไม่ได้เข้ามาแทรกแซงอย่างนั้นหรือ ถามแล้วตอนแรกบอกว่าจะส่งใต้เท้ากรมคลังมาแต่ท่านหญิงยืนกรานจะมาให้ได้ฮ่องเต้จึงได้ตกลงกับท่านหญิง สาวใช้คนนั้นพูดถึงตรงนี้ก็รู้สึกตัวว่าตัวเองปากมากไปแล้วหลังจากลังเลอยู่เล็กน้อยก็ไม่ยอมพูดต่อ คือตอนแรกท่านหญิงไม่ให้พวกข้าพูดท่านก็อย่าได้ถามอีกเลย เหลียงอูเย่ร้อนรนขึ้นมา เจ้าวางใจได้ข้าจะไม่บอกนางที่เจ้าว่าตกลงกับท่านหญิงคือตกลงอะไร สาวใช้คนนั้นมีท่าทางลำบากใจ ไม่ได้ท่านหญิงกำชับหนักหนาว่าไม่ให้พูดหากท่านหญิงรู้เข้าพวกข้าจะแย่เอา มีข้าคุ้มครองเจ้าอยู่เจ้ายังกลัวอะไรพวกนี้อีกเมื่อครู่เจ้าก็พูดมาเยอะขนาดนี้แล้วขาดแค่ประโยคสองประโยคนี้รีบๆพูดมา เช่นนั้นท่านจะต้องเก็บความลับให้พวกข้าอย่างดีเลยนะ สาวใช้คนนั้นพูด ฮ่องเต้บอกว่าข้อหนึ่งงานครั้งนี้จะต้องให้คุณชายเฝิงทำให้เรียบร้อยมิเช่นนั้นจะลงโทษฐานขัดขืนราชองค์การข้อสองมาที่รูหนานจะอยู่ใกล้ชิดกับคนคุ้นเคยมากไม่ได้ส่วนข้อสามนี้หากงานทำไม่สำเร็จท่านหญิงยังอายากจะปกป้องชีวิตของคุณชายเฝิงและก็ก็ต้องยอมเข้าวังเพื่อปรนนิบัติฮ่องเต้เช่นนี้ถึงไว้ชีวิตคุณชายเฝิงได้ไม่เช่นนั้นท่านหญิงของพวกเราก็คงไม่บากหน้ามาที่บ้านคุณชายเฝิงไม่ถูกต้อนรับแล้วยังจะเข้ามาให้ได้ ดูเหมือนว่าหากวันนี้เว่ยหมิ่นไม่ได้เมาละก็คำพูดพวกนี้คงจะไม่บอกพวกเขาแน่คนที่ไม่เคยปิดบังความลับได้เลยนั้นไม่รู้ว่าไปเรียนอะไรจากในวังมาเวลาปิดบังอะไรขึ้นมาเช่นนี้กลับไม่มีจุดบกพร่องเลยหนำซ้ำยังแกล้งทำท่าทางไร้เหตุผลเช่นนี้ตอนนั้นมือเป็นแผลร้องหาพ่อแม่อยากให้คนอื่นรู้กันทั่วตอนนี้มีความสามารถแล้วตัวเองลำบากเพียงนี้ก็ไม่ยอมพูดช่างทำให้เขานับถือเสียจริง สาวใช้คนนั้นพูดเสริมอีกก่อนจะไป ฮ่องเต้ทำมิดีมิร้ายก็ไม่ใช่เรื่องวันสองวันแล้วแม้แต่แสดงความเคารพก็ยังมืออยู่ไม่สุขเห็นได้ว่าหากครั้งนี้ราชองค์การไม่สำเร็จท่านหญิงกลับไปจะเป็นอย่างไรก็สุดรู้ เหลียงอู่เย่กัดฟันจนเกิดเสียงดังขึ้นมาพวกเขาแซ่วี่ไม่มีคนไหนดีเลยสิบปีก่อนทำร้ายตระกูลหนึ่งไม่พอ ตอนนี้ลูกชายของเขายังมาทำร้ายคนอื่นอีกสมแล้วที่เป็นพ่อลูกจริงๆเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กเลยอนาคตของเว่ยหมิ่นจะเป็นอย่างไรล้วนผูกอยู่กับเฝิงเยี่ยไปแล้วดูท่าว่างานนี้เขาไม่ทำก็ต้องทำเสียแล้ว สามารถสนับสนุนช่องได้โดยการสแกน คิว อาร์ Code หรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ฮูหยินเจ้าสำราญ